ช่วยเครดิตแล้วท่านก็กลับไปพิษณุโลกขึ้นมาช่วยท่านต่อครับ เปิดพิษณุโลกก็จังหวัดใหญ่ครับก็
ติดขนาด
ดี
แล้วก็มีสถานศึกษาเยอะพอสมควรที่โลก
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้พอดีพอดีมากค่ะตอนนี้เด็กจากต่างถิ่นค่ะท่าน
ครับ
ของอีกกลุ่มหนึ่งเขาทำลักษณะเหมือนกับวิจัยเรื่องหอพักเลย ก็จ้างอาจารย์จากของเราเกี่ยวกับของราชภัฏของอะไร
ค่ะค่ะ
กำลังทำอยู่
ค่ะ
สถานการณ์เป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือว่า ไอ้มาตรการเป็นเรื่องเนี่ยกระบวนยาวไงตอนนี้ นี่ปัญหาใหญ่สมมุติว่าพอเอ็กซเรย์ดูในจังหวัดเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องศูนย์เด็กเล็กเยอะทำได้ตั้งแต่แรกเกิดได้ซ้ำไปบางเรื่องนะฮะเช่นตอนนี้เรามีอะไรเราแจกบอกโอ้อย่างนี้เขาก็ได้เสียงคือว่าแบบสาอบตละ20,000นะครับ เงินจำนวนเท่ากันเนี่ยเขาซื้อไอ้ของแบบนี้แจกทารกทุกคนเนี่ยเป็นตำบลก็ได้
ครับ
หลายการแสดงด้วยกัน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนงานภาครัฐจะมีถนนช่องกลางพอดีว่าอาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ แค่ไปนะ
ตอนนี้ก็มีเต็นท์ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ให้เดินนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะนะคะเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะใกล้ถึงพิธีเปิดงานแล้วนะคะ
ครับที่แห่ง
ต่อจากนั้นท่านประธานก็จะกล่าวให้โอวาทนะคะ ต่อจากนั้นท่านดร
ก็จะมาแสดงให้ดูนะครับ
ไปนี้นะครับ ลงมานะครับถ้าสนใจเรื่องของบโบราณนะครับ
มาดูซิว่าความสามารถของน้องๆเยาวชนจังหวัดพิจิตรเราเนี่ย
เชิญครับทุกเพศทุกวัยอื่นอีกมากมายนะครับขอเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าหากว่าท่านมีปัญหาอะไรหรือว่าท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับโอ้
นะของท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะดรธนติการ
เราจะเห็นว่า มีเรือแข่งจำลองนะครับ เรือแข่งจำลองครับซึ่งเป็นการประดิษฐ์นะเป็นงานประดิษฐ์ที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ได้ชมวชิรานุภาพโดยโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางนะคะ
ไม่สามารถจะบรรยายได้นะครับเดิมนี่คุณสังเวียนนะมีฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับเติมนะครับเพื่อพัฒนาฝีมือพัฒนาเทคนิคในการประดิษฐ์เรือแข่งเรือจำลองแล้วก็เป็นเรือโบราณด้วยนะครับมีเรือโบราณด้วยนะครับที่ทางคุณสังเวียนและทีมงานได้ไปทอดในท้องที่ในพื้นที่ต่อไปนะครับเพื่อสอนลูกสอนหลานเราให้ได้ช่วยกันสืบทอดนะครับสืบทอดการประดิษฐ์เรือจำลองทำมีประเพณีสายน้ำนะครับกระทั่งไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านประเพณีนะครับเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมว่ามีการแข่งเรือนะครับทั่วประเทศไทยเรานี่มีหลายจังหวัดนะครับหลายพื้นที่ที่มีการจัดงานแข่งเรือยาวกันมากมายนะครับได้
ค่ะ
พระราชทานนะครับถ้วยรางวัลเป็นรางวัลเราเรียกว่าพระราชทานครั้งแรกเลยนะครับประวัติที่เราค้นพบได้นะครับได้แก่เรือเหลืองประดับนะครับวัดทุ่งอุทุมพรนะครับเป็นการในวันนั้นเป็นการแข่งขันเรือหน้าพระที่นั่งนะครับเราได้มีรางวัลพระราชทานในสมัยรัชกาลรัชกาลรัชกาลที่ 6 แล้วนะครับ
เขามี แนวคิดอย่างนี้ขึ้นมานะแล้วท่านอาจารย์ประยงติศรีเป็น วิทยากรเขา ได้ใช้เวลาว่างส่วนหนึ่งที่เขามีเขาได้มาฝึกซ้อม แล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงความสามารถ จริงๆหลายคนเด็กเขาชอบด้านนี้อยู่แล้วเราก็เลยส่งเสริมตรงนี้ให้เขา ชอบเรื่องอย่างนี้อยู่
ดนตรี
ครับ มีกลองยาวมีรำวงมีอะไรที่เขาเคยทำเป็นพื้นบ้านของเขาอยู่แล้ว เราก็ได้วิทยากรจากท้องถิ่นเขามาช่วยเป็นวิทยากรสอนให้ด้วย
เอาละฮะ อย่างอาจารย์ที่สีซอยใช่ไหมฮะ
ครับ
จากข้อมูลสำรวจพฤติกรรม ของศูนย์เฝ้าระวังเตือนภัยทางสังคมจังหวัดพิจิตรและสถาบันรามจิตติ ตลอดจนข้อมูลจากหน่วยงาน ในการดำเนินกิจกรรมที่นำมาพัฒนาศักยภาพของตนเองในอนาคตได้ ซึ่ง
นำผู้ใหญ่หนุนจนนำมาสู่โครงการถนนเด็ก
ภูธรจังหวัดพิจิตร
ลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญท่านประธานอาชีวศึกษาจังหวัด
นะครับอันดับต่อไปนะครับท่านประธานหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับ คุณ
ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เห็นหน่วยงานข้างหลังมีส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้อง เพิ่มพื้นที่ดี ลดพื้นที่เสี่ยง เป็นกิจกรรมดีๆที่จังหวัดพิจิตร ทำให้เกิดขึ้นอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง
การ วางแผนจัดงานอย่างเป็นระบบมีข้อมูลมี เป็นรูปแบบอะไรมากมายนะครับเป็นถนนสบายๆเหมือนจุดนัดค่อยๆคลายตัวเป็นจุดนัดพบที่สบายๆนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าถนนนี้นะครับโดยยอมรับที่ดีมาที่นี่นะครับแล้วก็ฝากเป็นการสุดท้ายนะครับ
กระทรวงการพัฒนาสังคมนะก็ท่านดร.อมรวิทย์นาครทรรพนะครับทั้งสามพลังร่วมกับจังหวัด
ครับท่านวรพลอยทับทิมท่านดร.วิชาเรืองยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านดร.อมรฤทธิ์นาครทัพจะได้ระเบิดถ้ำนะครับเพื่อเปิดโลกใหม่ให้กับเยาวชนนะครับถ้ำนี้แม้จะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่เมื่อเจอพลัง ทั้งสามพลังของท่านผู้ใหญ่ใจดีถ้ำนี้ก็จะระเบิดออกเพื่อสู่โลกใหม่ของเยาวชนในถนนเด็กเดินขอบคุณ ท่าน
นับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง การที่
ค่ะ ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะคะบอกไม่ยากนะคะ
ถ้าเกิดให้สอนพี่เนี่ยจะสอนได้ไหม ได้ไหมฮะ
ได้ไหมคะ
น่าจะ
ค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะชื่ออะไรคะลูกชื่อน้องฟ้าน้องฟ้าช่วงนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องนะแสดงไป3เพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ค่ะยามเลี้ยวใกล้รุ่งนะคะแล้วก็เพลงบางกอก ค่ะต่อไปเป็น
สาวงามวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่ง อยากเจอยอด อยากฝากชีวิต
ครับเพราะตรงน้องเองนึกว่าจะไม่จบ เป็นการแสดงอมรฤทธิ์นาครทัศน์ ท่านดร.ปิชาเรืองจันทร์ผู้ว่าการจิตนะครับและท่านนะครับจะได้เข้าไปสู่คาราวานเสริมสร้างเด็กนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของประจวบครับเราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านวันนี้นำอาหารของหวานนะครับ มามอบให้แก่โรง ครับก็ หน้า ตรงที่เราจัดกันอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นดอกป่ะ ใกล้แล้วพยายามมันต้นไม้มันก่อนจะเป็นดอกได้มันต้อง
รู้เปล่า เอาเหรอไม่รู้เหรอ
ถนนเด็กเดิน
อ่า ชอบตรงไหนมากที่สุด
ตรงที่
ที่ไหน
ระบายสี
จริงเหรอ
ระบายสี
แล้วมีตรงไหนอีกหรือเปล่า
นี่ แล้วก็สไลด์เลย
สไลเดอร์สนุกไหม
สนุกค่ะ
อ่า ถ้าเกิดแบบขอได้อยากให้มีอะไรอีกไหม อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ครับท่านผู้ปกครองสามารถนำน้องๆนะครับมาลงทะเบียน
อยากให้ในงานมีอะไรบ้าง อันนะมาหมุน
และรับคูปอง ไปตักไข่แต่ละวันไม่เสียตังค์นะครับที่ของขวัญของทุนการศึกษายังมีอีกมากมายหลายทุน
อ๋อ อะไรเอ่ย
นะครับ
ธนาคาร
ซันตาคลอสเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ไม่
คนสุดท้ายหนูอะ
อะไรนะ
คนสุดท้าย
เหรอ พาไปไหนพาไปไหน
ยุ่มดูนู่นหน่อย
วิ่งไปเลยพาไประวังรถนะ
นู่นถ่ายนู่น
ไหนนะ
ถ่ายนู่น
เขาถามว่าสนุกเปล่าสนุกเปล่าบอก สนุกครับ
ดีด้วย
<laughs> ดีด้วย
สนุก
เฮ้ยอย่าโกง
เป็นลิงเลย เดี๋ยวมันกิ้งตกลงมานะ
ไหน
เอา สวัสดีครับ
สนุกว่า
สนุกไหมครับ
ไอสนุกไหมลูก
สนุกครับ
สนุกครับสนุกว่า ชอบป่ะชอบป่ะ
รู้เปล่างานนี้งานอะไรเอ่ยชื่องานอะไร
งานของเด็กครับ
งานของเด็ก อยากให้มีอะไรอีกไหม
อยากครับ
อยากให้มีอะไรเอ่ย
เลี้ยงไอติมฟรีสักหนึ่งแท่ง
เอ้ามีนะตรงโน้นมี
ไปแล้วครับ ไปหลบเดี๋ยวชนนะ 2 ใน 3นะครับชนะ2 ใน 3เมื่อกี้นี้ ทีม ชายเครื่องบินมาแล้วเอาไว้เอาไว้ความสามัคคีมาแล้ว